นะครับเราก็มาถึงแล้วนะครับ ดูนะครับอ้วนๆบึกๆเบิ้งขนบางอย่างแน่นเป็นได้ขนเป็ดอ่ะ ใช่แน่วะ
ใช่ครับ
ไอ้ว่าไปพักไปพักแล้วก็คุยเพียงไม่ได้อยู่นี่
อ้วนดีบ่หนักมือยืนบ่
นักล่ะ
นี่นะครับดูขนนะครับให้พี่น้อง FC ได้ดูนะครับ
นักใครเนาะ
นี่นะครับ กำลังเริ่มแม่
30
เจ้านับพี่เจ้านับแค่เข่งพ่อ
ครับ
ครับขอให้มันครบ15มันก็โอเคแล้วแม่นบ่ พอเจ้าไปนับเดี๋ยวหลง นับเข่งกับพ่อแล้ว เลื่อนที่ครับเลื่อน โอเค ดึงออกมาสิเลยดึงออกมาเลย
ป้าพ่อมันบ่พักโทษว่าพ่อก็หา
อันนี้บ้านไหนครับเนี่ย
บ้านโนนศรีสวัสดิ์ครับ
บ้านโน่นศรีสวัสดิ์ คำม่วงนะครับเนาะ
ตำบลหน้าบอนอำเภอคำม่วง
ตำบลยังก่อน
ตำบลหน้าบอน
หน้าบอน คือสำเนียงของคุณแม่กับผมฟังนี้ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะเพราะว่าเป็นสำเนียงถิ่นผมก็เลยฟังไม่ค่อยชัดนะครับ เป็นตำบลนาบอนนะครับ อำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ของแม่เป็นร้านค้าอยู่แล้วนี่เนาะเป็นบ่ ร้านค้าอยู่กลางหมู่บ้าน โพนเอียงอ่ะโพน
บ้านโนนศรีสวัสดิ์
บ้านโนนศรีสวัสดิ์นะครับ อยู่กลางหมู่บ้านเลยต้นมะขามใหญ่นะครับถือมาเลยครับคนหลันเลยถือมาเลย
มันจะบ่ออกบ่
โอ้ย
อันนี้คนสั่งอยู่เมืองนอกนะครับ สั่งมาให้ คุณแม่เลี้ยงที่ บ้านนะครับ กล่องนึงเราใส่มา15ตัวนะครับ ท่านใดที่อยู่แถวบ้าน โนนศรีสวัสดิ์นะครับก็ ฝาก ที่นี่ไว้ด้วยนะครับเพราะว่าอยู่กลางหมู่บ้านเลยเป็นร้านขายกับข้าวนะครับ ร่มมะขามนะครับ ตำบลนาบอนนะครับอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อันละเจ้าสิเปิดหรือตะแคงเลยกันเลยครับจังไรมันก็ครบอยู่แล้วนี่คือเปิดแล้วตะแคงเลยก็ได้ เอาที่เจ้าสะดวก
กันมาโคกกับโคก
มันอยู่แล้วนะเจ้านับไปกล้องแล้ว ดีบ่ที่หาหน่วยแล้วมันบ่ครบทุกหน่วยมันบ่
ครับ
นั่นละ
เจ๊กลังไงแล้วบัด
ลังมันมีแต่ลังเป่าลงนี่ละมันต้องมีลังเป่าลงใส่ดอกมันบ่ยากดอกลังน้ำลัง
เอาไอ้แจ๊บตัก งออีนะครับ
ท่านใดที่อยู่ตามละแวกนี้นะครับอยากได้ไข่ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับนี่นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเป็ดนะครับงามยูนมาครับตัวเป็ดอ่ะ พี่ว่าใส่ได้ปะ
เอายังเดียวไม่เจ้าเรียก
นี่นะครับ ย่างครับย่าง ที่อยู่ข้างล่างนะครับเหลืออีกสองล่างเหรอแม่น มันบ่หน่อยที่แม่130ตัวหลายเติบอยู่ดิ แต่เดี๋ยวเราสั่ง เข่งนี่10ตัวแล้วพอผมออกหาเอาไป มันเก่าเข่งมันที่135แล้วเราสั่ง130เข้าใจเนาะ ครับผม ก็ นี่นะครับทางแคบนิดหนึ่งนะครับเป็นสวนเกษตรนะครับปลูกหลายอย่างเลยนะที่นี่ มีแหล่งน้ำ ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ มีทั้งหมูมีทั้งเป็ดนะครับที่นี่ แต่แข้งเลยมันยังบ่ปีกมันยังบ่หักบ่ซ้ำครับนั่นแหละ นี่นะครับตัวสวยๆนะครับอยากให้พี่น้อง FC ได้ดูนะครับนี่นะจะได้เห็นชัดๆเลยนะครับ นี่ครับ งามแน่บ่แม่ ตัวมันถือใจได้บ่มันงามถือใจได้บ่ตัวเป็ดอ่ะ
เป็ดขาวค่ะไม่ใช่
เป็ดสาวบ้างกันทั้งสี่แล้วครับ ได้เป็ดสาวมันเนี่ยดีก็เป็ดเถาแล้วเนาะ
ของว่าในเบิร์ดเตียง
อันสุดท้ายแล้วครับก็130อ่ะแม่มันยังครบมันบ่ครบดิ นี่นะครับโอเคนะครับในนี้ส่วนหนึ่งแล้วก็ข้างนอกส่วนหนึ่งนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ ทำไว้ประมาณนี้เนาะยังไงก็ฝากบ้านยังก่อน
บ้านโนนศรีสวัสดิ์
บ้านโน้นศรีสวัสดิ์
ครับผม
ตำบลหน้าบอนเนาะ
ครับ
อำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์เนาะ
ครับ
ผมขอเบอร์ไว้นะฮะเดี๋ยวมีคนอยากได้ใครให้เพิ่นโทรมานั่น
เบอร์
เบอร์เจ้าไหม
098
098
634
634
9244
9244นะครับท่านใดที่อยากได้ไข่อยู่แถวบ้านโนนศรีสวัสดิ์นะครับงั้นก็ติดต่อที่คุณแม่แม่ยังก็แม่ ร้าน
แม่เลื่อน
ฮะ
แม่เลื่อน
แม่
แม่เลื่อน
เลื่อน แม่เลื่อนนะครับ ร้านขายกับข้าวอยู่
โอ้เขาบอกจีมากเป็ดมากับไทย
ร้านขายกับข้าวอยู่กลางหมู่บ้านเลยนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ทำไว้ประมาณนี้ไปแล้วครับทุกท่านสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ